สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานของเครื่องชั่งนะครับผมยี่ห้อ JADEVER รุ่น PT สามศูนย์หกศูนย์ นะครับผมจะเป็นฟังก์ชันในส่วนของเออ ตั้งค่าสะสมนะครับผมในกรณีเราชั่งสินค้าหลายหลายครั้งหลายชิ้นหรือหลายราคานะครับ เราสามารถบันทึกข้อมูลได้นะครับผม ครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม อันดับแรกนะครับเราต้องตั้งราคาสินค้าก่อนนะครับผม อย่างตัวนี้รายการแรกเราตั้งเป็นสักหนึ่งกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็กด หนึ่งห้า ศูนย์ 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 นะครับ ตัวนี้จะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ก็ต้องดูทศนิยมด้วยนะครับผม พอนำสินค้าขึ้นชั่งครั้งแรกนะครับผม แล้วกด M บวกนะครับผม หน้าจอก็จะขึ้น บันทึกในส่วนของการชั่งครั้งแรกนะครับผม ปึ๊บต่อไปเราจะเป็นการชั่งครั้งที่สองเรากดเคลียร์ก่อนนะครับผม สมมุติว่าสินค้า รายการที่สองนะครับผมราคา ไม่เท่าสินค้าชิ้นแรกเราก็สามารถเปลี่ยนราคาได้เลยนะครับ เรา สมมุติตั้งเป็น สองร้อย นะครับผมรายการที่สอง ครับเรานำสินค้ารายการที่สองนะครับชั่ง แล้วก็กด M บวกอีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็จะเป็นการบันทึกในส่วนของข้อมูลอาการชั่งครั้งที่สองนะครับผม แล้วกดเคลียร์อีกหนึ่งครั้งนะครับผมเพื่อจะชั่งรายการที่สามนะครับผม สมมติรายการที่สามเป็นราคาเดียวกันนะครับผมก็ทำการชั่ง อีกหนึ่งครั้งแล้วกด M บวกนะครับผม ครับก็จะเป็นการสะสม แล้วแล้วสามครั้งนะครับผม ต่อไปจะเป็นการเรียกดู บวกสะสมที่เราสะสมมาสามครั้งนะครับผมให้กด เอ็ม อาร์ นะครับผมปึ๊บก็จะเป็นข้อมูลทั้งสามครั้งแล้วแล้วก็ราคารวมทั้งสามครั้งเราจะเลื่อนดูในส่วนของครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองโดยกด เอ็ม อาร์ นะครับ นะครับเราก็จะเป็นข้อมูลครั้งที่หนึ่งราคาเท่าไหร่ ครั้งที่สองราคาเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็ครั้งที่สามน้ำหนักรวมนะครับผมครั้งที่สามครับผม แล้วก็น้ำหนักรวมทั้งหมดนะครับผม ต่อไปจะเป็นการเคลียร์ในส่วนของ ค่าสะสมที่เรา ชั่งมานะครับแค่กด เอ็ม ซี นะครับผมครับหน้าจอก็ได้กลับสู่ปกติในส่วนของ เริ่มใช้งานได้ใหม่นะครับผม สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่บริษัทสหพันธ์ดิจิตอลสเกลนะครับผมขอบคุณครับ